สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มีข่าวเกี่ยวกับวิกเตอร์โยเคเรสนะครับมานำเสนอกัน เยอะมากเลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งกดคนละหนึ่งไลค์นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ ไปกันที่ข่าวแรกนะครับ ข่าวแรกก็เป็นฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับรายงานล่าสุดนะครับยืนยันว่าสถานการณ์ในการย้ายทีมของวิกเตอร์โยเคเรสนั้นนะครับมีความเป็นไปได้อย่างมากครับ ในตอนนี้นะครับช่องว่างของการเจรจานะครับห่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับ สามารถที่จะ Here we go ได้ทุกนาทีนะครับ ถ้าหากจะพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้นะครับแบบตรงไปตรงมานะครับ โดยวิกเตอร์โยเคเรสนะครับผลักดันการย้ายทีมในครั้งนี้อย่างมาก และต้องการให้ได้ข้อสรุปนะครับในเร็วที่สุดนะครับ ข่าวต่อมานะครับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับรายงานล่าสุดว่าวิกเตอร์โยเคเรสนะครับก็เป็นฝ่ายยอมเสียสละค่าเหนื่อยสองล้านยูโรนะครับจากค่าเหนื่อย จากสัญญาห้าปีของเขากับอาร์เซนอลนะครับ เพื่อทำให้การเจรจาระหว่างอาร์เซนอลและสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับที่ยังคงหาข้อสรุปไม่ได้ ได้มีความราบรื่นนะครับมากขึ้น หลังจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับออกมายืนกรานขอค่าตัวที่สูงกว่าข้อเสนอจากอาร์เซนอลนะครับและเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับเพื่อให้การย้ายทีมครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นโดยทางของวิกเตอร์โยเคเรสเองนะครับก็รู้สึกนะครับไม่พอใจสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นอย่างมากนะครับ ที่ยังคงยืนกรานนะครับเรียกร้องนะครับมากเกินไป เขาจึงยอมเป็นคนที่เสียสละเพื่อหาทางออกเองนะครับ ทางนี้นะครับนี่ค่าเหนื่อยนะครับเขาก็ไม่เอานะครับโดยทรานสเฟอร์เช็คเกอร์ก็ออกมารายงานเพิ่มเติมว่าตัวของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับพร้อมจะสละหนี้ในส่วนของค่าเหนื่อยของเขาที่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับค้างจ่ายเพื่อลดช่องว่างนะครับของการเจรจาลงนะครับ ข่าวต่อมานะครับต้องย้อนไปนะครับเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับอ้างอิงข้อมูลของสื่ออย่าง บี บี ซี Sport นะครับเคยมีรายงานว่า ตัวของมิเกลอาร์เตต้านะครับได้ยินยอมเสียสละค่าเหนื่อยนะครับจาก เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับกับสโมสรเอเวอร์ตัน มารับนะครับค่าเหนื่อยถูกกว่านะครับ หกหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเพื่อสามารถย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลได้สำเร็จนะครับแม้ว่าช่วงเวลานั้นนะครับเขาจะทำผลงานยอดเยี่ยมกับเอเวอร์ตันนะครับ และสามารถเรียกร้องนะครับค่าเหนื่อยสูงขึ้นกับการย้ายครั้งต่อไปแต่เขากลับเลือกลดค่าเหนื่อยนะครับเพื่อย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับให้ได้สำเร็จนะครับ โดยสาเหตุสำคัญของอาร์เซนอลนะครับได้ใช้งบประมาณสำหรับการเสริมทีมจำนวนมากและรายจ่ายค่าเหนื่อยนะครับที่สูงมากในซัมเมอร์ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับและการลดค่าเหนื่อยของมิเกลอาร์เตต้าในครั้งนั้นนะครับทำให้การย้ายทีมนะครับเข้ามาร่วมทีมอาร์เซนอลของเขานะครับราบรื่นในช่วงท้ายตลาดซื้อขายในช่วงเวลานั้นเองนะครับโดยค่าเหนื่อยนะครับที่มิเกลอาร์เตต้ายอมลดลงนะครับอาจเห็นแค่เพียง หนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแต่สำหรับสัญญาสี่ปีนั้นนะครับการที่ยอมลดค่าเหนื่อยจำนวนดังกล่าวนะครับคือรายได้ของเขาหายไปประมาณสองล้านปอนด์นะครับตลอดสัญญาเลยทีเดียวเลยนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นสื่ออย่าง ซี เอ็น เอ็น โปรตุเกสนะครับสื่อแรกที่รายงานข่าวเกี่ยวกับวิกเตอร์ยูเคเรสนะครับเมื่อวานนี้ ก่อนบรรดาแหล่งข่าวของ tier หนึ่งนะครับนั้นได้ออกมายืนยันตามหลังล่าสุดนะครับรายงานข่าวว่า ตัวของวิกเตอร์ยูเคเรสนะครับเตรียมเก็บกระเป๋านะครับและจะเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษเพื่อร่วมทีมอาร์เซนอลหลังจากการเจรจาทุกอย่างนะครับใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ โดยตัวแทนของอาร์เซนอลนะครับคาดการณ์ว่าเป็นอันเดรเบต้านะครับกำลังอยู่ที่ประเทศโปรตุเกสนะครับเพื่อดำเนินการขั้นตอนสุดท้ายให้เสร็จสมบูรณ์นะครับเกี่ยวกับการย้ายทีมนะครับของวิกเตอร์ยูเคเรสนั่นเองนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับออกมารายงานนะครับว่าปืนใหญ่ก็อาจจะใช้เวลาเข้าเจรจาในการคว้าตัวนะครับวิกเตอร์โยเคเรสมาร่วมทีมด้วยเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับทุกอย่างก็มีความคืบหน้า ในขณะที่จอห์นคอสนะครับหัวหน้านักข่าวของสื่ออย่างมิเรอร์ฟุตบอลนะครับออกมารายงานว่า ปืนใหญ่เองนะครับก็ใกล้บรรลุข้อตกลงกับการคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสนะครับด้วยค่าตัวและรวมโบนัสนะครับประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ กับเงื่อนไขส่วนตัวนะครับเซ็นสัญญาห้าปีและรับค่าเหนื่อยก็ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับ ข่าวต่อมานะครับยังอยู่กันที่ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับโดยรายงานนะครับเกี่ยวกับเบื้องหลังนะครับว่าประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับปืนใหญ่นั้นก็ เปิดการเจรจาอย่างลับๆนะครับเพื่อปฏิบัติการในการคว้าตัววิกเตอร์ยูเคเรสนะครับเข้ามาร่วมทีม ก่อนมีการเปิดเผยอย่างกว้างนะครับในตอนนี้และมีการเจรจาคืบหน้าอย่างมากโดยเฉพาะทางด้านของวิกเตอร์ยูเคเรสนะครับทันทีเมื่อตอบตกลง ย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับสัญญาระยะเวลาห้าปีนะครับเขาบอกกับสปอร์ติ้งลิสบอนทันทีว่าเขานั้นไม่คาดหวังจะกลับไปฝึกซ้อมกับทีมอีกต่อไปนะครับและต้องการย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับ และยังคงนะครับกระตือรือร้นอย่างมากนะครับโดยเขาคอยโทรไปหาเอเย่นต์ของเขาทุกๆชั่วโมงนะครับเพื่อต้องการทราบถึงความคืบหน้าในการเจรจานะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็มีข้อมูลของเดวิดออสตินนะครับนักข่าวชื่อดังของสื่ออย่าง The Atlantic นะครับ ก็ออกมารายงานล่าสุดนะครับยืนยันว่าสำหรับในการเจรจาคว้าตัววิกเตอร์ยูเคเรสนะครับในครั้งนี้ ทางของมิเกลอาร์เตต้านะครับก็คือผู้ผลักดันนะครับเขาต้องการให้การย้ายทีมเกิดขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับ ข่าวต่อมานะครับก็เป็นเทพโรมาโน่นะครับรายงานยืนยันว่า Here we go soon นะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับใกล้บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญากับกองหน้านะครับอย่างวิกเตอร์ยูเคเรสนะครับกองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ เงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะก็ได้ตอบรับทั้งหมดแล้วนะครับและแจ้งถึงสปอร์ติ้งลิสบอนว่าเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลและไม่มีความตั้งใจนะครับที่จะย้ายไปร่วมทีมอื่นนะครับนอกจากอาร์เซนอลแล้วนะครับ ในขณะที่ Hand of Arsenal เองนะครับรายงานเพิ่มเติมว่า การเจรจานะครับระหว่างเบนจามินเซสโกนะครับก็หยุดชะงักไปนานกว่านะครับประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับเพราะว่าแอร์เบลิซิกก็ปฏิเสธการเจรจานะครับถ้าข้อเสนอต่ำกว่าเก้าสิบล้านยูโรนะครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะครับภารกิจของการคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสนะครับชัดเจนมากขึ้น ซึ่งการเจรจาระหว่างอาร์เซนอลนะครับและสปอร์ติ้งลิสบอนในตอนนี้นั้นก็เป็นเรื่องของค่าตัวเริ่มต้นนะครับตามกระแสข่าวก็ อยู่ที่หกสิบห้าล้านยูโรนะครับในส่วนของโบนัสนะครับเพิ่มเติมกำลังจะเจรจากันอยู่เช่นกันนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นอีกรายงานนะครับอย่างเทพโรมาโน่นะครับรายงานล่าสุดนะครับออกมาบอกว่าปืนใหญ่ก็ใกล้บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โยเคเรสนะครับกองหน้า ทีมชาติสวีเดนนะครับของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ เข้ามาร่วมทีมหลังเปิดการเจรจารอบใหม่นะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ โดยทางด้านของวิกเตอร์โยเคเรสเองก็ยืนยันนะครับไม่กลับไปสปอร์ติ้งลิสบอนอีกแล้วนะครับและมุ่งมั่นที่จะย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับในตอนนี้ อาร์เซนอลเองก็กำลังมีความก้าวหน้าอย่างมากนะครับ ส่วนนักข่าวอีกคนนะครับอย่าง เดวิดออสตินนะครับนักข่าวชื่อดังของสื่ออย่างเดอะแอตแลนติกนะครับออกมารายงานนะครับยืนยันว่าการเจรจานะครับคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสก็อยู่ในขั้นสูงมากเลยนะครับตอนนี้กับการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวนะครับไม่มีปัญหานะครับสัญญาห้าปีนักเตะมีความชัดเจนต้องการแค่อาร์เซนอลเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกสื่อนะครับวงในนะครับอย่าง Hand of Arsenal นะครับก็รายงานว่าตอนนี้อาร์เซนอลเองกำลังอยู่ระหว่างของการเจรจาขั้นสูงนะครับเพื่อจัดการคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสมาร่วมทีมนะครับ ข่าวต่อมานะครับ เป็นเทพโรมาโน่นะครับออกมารายงานล่าสุดว่าโนนี่มาดูเอเก้นะครับปีกขวาอังกฤษในวัยยี่สิบสามปีนะครับเขาประทับใจในวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของสโมสรอาร์เซนอลนะครับและก็ชื่นชอบโปรเจกต์ของมิเกลอาร์เตต้านะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเขาก็ยินดีที่จะรับค่าเหนื่อยเท่าเดิมนะครับ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่เขารับกับทีมเชลซีนะครับในขณะที่มิเกลอาร์เตต้าเองก็ชื่นชอบเขาเช่นกันครับ โดยในการเจรจานะครับเบื้องต้นระหว่างอาร์เซนอลและเชลซีนะครับยังไม่ได้ข้อสรุปแต่คาดการณ์ว่าสโมสรอาร์เซนอลเองนะครับนั้นก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอนะครับอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้นะครับ ทั้งนี้นะครับมีความเชื่อว่าด้วยความสัมพันธ์ที่ดีนะครับต่อกันระหว่างสองสโมสรนะครับซึ่งเคยเจรจามาหลายครั้งนะครับกับข้อตกลงจะทำให้การเจรจาในครั้งนี้นะครับก็ลุล่วงในที่สุดเหมือนเดิมนะครับ ครับทั้งหมดนะครับก็คือข่าวประจำคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดคนละหนึ่งไลค์นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับขอบคุณครับ